เรือไดหมึกครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าจะผ่านท้ายเรือหรือเปล่านะครับ แต่มองทรงแล้วก็น่าจะเฉียดท้ายเรือเลยนะครับ อ๋อ เห็นเชือกสมอแล้วครับผม น่าจะผ่านท้ายเรือใกล้ๆนะครับ แบบนี้เชือกสมอไม่ค่อมเชือกรอบนะครับ แต่ถ้าค่อมเชือกรอบก็ไม่เป็นไรนะครับ เราสามารถดึงเชือกลอดท้องเรือได้นะครับ โอ้ ลูกเรือกำลังตกหมึกอยู่เลยครับผม ไม่รู้มีเบ็ดอินทรีหรือเปล่า ถ้ามีเบ็ดอินทรีก็ต้องให้ลูกเรือเขาสาวเก็บขึ้นก่อนครับ อ้าว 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 เรือ ผมไม่ได้มอง ผมดูเรือไดอยู่ เขาโบกมือให้ฮะ ทำไมไม่รู้เนี่ย สาวเลยพี่ สาวเลย มาโบกมือให้ เรือรอปูผ่านท้ายพี่ต้องเก็บเบ็ดเลยครับ ลูกเรือเขาตกหมึกอยู่ท้ายเรือนะครับ โอ้โห ไฟสว่างมากครับ ผ่านท้ายพอดีครับผม เนี่ย เรือไดหมึกครับผม โอ้โห ไฟสีม่วง เนี่ย ลูกเรือตกหมึกอยู่ท้ายเรือนะครับ นู่นครับ เห็นไหมครับ ผ่านท้ายแล้วครับผม ไปต่อแล้วครับ นี่ครับ พี่โบ้ครับ นั่งรับรอบนะครับ โอ๊ตชะอำครับผม ยืนส่งรอบครับ ออสมัดปูครับ พี่บุญรอดเหมือนเดิมครับ รับหน้าที่เรียงรอบนะครับ ลูกเรือประมง น.สิงห์ชัย 9 ของไต่สัญญานะครับ มัดรอบไป ตอนนี้มีสี่คนนะครับ รอดูนะครับว่าจะมีใครเดินทางมาอีกนะครับ ก็หลังจากที่ว่าจันทบุรีแล้วก็ชุมพรจะมาสรุปแล้วไม่มานะครับ ก็ต้องมารอคนต่อไปครับผมว่าใครจะเป็นลูกเรือคนที่ 5 ของไต่สัญญาครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมเมื่อกี้กำลังลุ้นว่า เรือใดจะลงสมอทับ รอบไหมนะครับ สรุปไม่ทับนะครับ ปลอดภัยครับผม ขอบคุณที่รับชมคลิปครับผม